เงินเนี่ยหามานะฮะ ตอนที่ เบียดบังเอาจาก สถาบันนะ
ตอนนั้นเลย
หาสถาบันนะฮะ เพราะคณะราษฎรเนี่ยคณะคุณพ่อเนี่ยก็ตอนทำก็เป็นร้อยโทนะเจ้านายก็พันตรีพวกนี้ไม่มีเงินทั้งนั้นมีแต่เงินเดือนเพราะฉะนั้นก็ต้องหาเงินส่วนหนึ่งที่จะมาเป็นท่อน้ำเลี้ยง เงินตั้งต้นก็จะต้องเอามาจากสถาบัน
พระองค์
คุณพ่อเนี่ยนะครับได้ จอมพลป.เนี่ย ปั้นขึ้นมา
ถือว่าเป็นเด็กปั้นจอมพลป.
จอมพลพญาพหลเนี่ยท่านก็เป็นเหรียญอีกด้านหนึ่ง
ครับ
นะฮะเป็นเหรียญด้านใจซื่อมือสะอาด
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งนะฮะ
ครับ
และจะต้องการอะไรก็ มีคนให้แต่ท่านไม่ต้องหาเองนะครับท่านมีมอตโต้อะไรชายชาติเสืออะไรของท่านนั่นแหละมอตโต้ของท่านผมจำไม่ได้
ชาติเสือไว้ลายชาติทรายชาติชายต้องไว้ซื่อ
ชาติเสือนั่นละมอตโต้ของ ท่านจะสร้างมอตโต้ของท่านอันนี้ไว้ให้คงอยู่ตลอดกาลท่านไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย
ไม่เกี่ยวข้องเลย
ฮะ
ทีนี้แสดงว่าคุณนิรันดร์ชัยแท้ที่จริงก็คือคนของจอมพลป.
ก้นของจอมพลป.
ไม่ใช่คนของทั้งพระยาพหลไม่ใช่คนของปรีดีด้วย
ไม่ใช่ ของใคร ไม่ใช่ของใครทั้งนั้น
คนเดียวเลย
เป็นขุนศึกของจอมพลป.